สวัสดีครับเพื่อนชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบผม NutYo ในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และในวันนี้เราอยู่กันในเกม Light of Thel Glory of Cepheus นั่นเองครับ เป็นเกมแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกน่ารัก แล้วก็มีระบบอะไรต่างๆ นานามากมายเลยครับ จริงๆผมเล่นไปแล้วแต่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อเราเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยเราสามารถสร้างตัวละครได้ถึง หก ตัวเลยทีเดียว หมายถึงว่าเลือกเล่นได้นะครับหกตัว หก อาชีพจะมีตัวอะไรบ้าง มาดูกันครับผม อือหือเป็นไง ภาพกราฟิกเป็นแบบ การ์ตูนน่ารักแต่ว่าสวยงามเนียนตามากนะ นี่บินมาแล้วครับเหยี่ยว แต่จริงๆแล้วเขาคือคน โอ้ขอโทษทีข้ามาช้าเกินไป เตรียมพร้อมแล้วหรือยังข้าจะประกาศว่าใครคือหัวหน้า ก็อารมณ์ให้เราเลือกตัวละครหลักนะครับผมว่าเราจะเล่นตัวไหนเป็นเมน แต่ว่าพอเลือกเล่นไปแล้วเนี่ยข้างในสามารถไปทำ quest เพื่อจะเปลี่ยนตัวละครเล่นได้นะครับ จะมีทั้งหมด หก อาชีพ หก ตัวละคร เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันแล้วกันนี่แบบ ดูใครก่อนดี ดูตั้งแต่ตรงกลางก่อนแล้วกันครับ พ่อหนุ่มนักรบครบครันจะเป็น warrior นั่นเองครับ นักดาบ โจมตีและป้องกันระยะใกล้ จะมีค่าพลังบอกอยู่ครับ ซึ่งตรงนี้ ทุกตัวเนี่ยมันจะมีให้เป็นเพศชายเพศหญิง แต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนได้แค่บางตัว นี่ก็เป็นนักรบผู้ชายสามารถเปลี่ยนทรงผมได้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมได้ สามอย่าง เปลี่ยนได้ไม่เยอะมาก แล้วก็มีชุดนะฮะ แล้วก็มีราศีด้วย ก็ตามราศีเกิดของเราก็ได้ ถัดมาครับผมนักเวทรูนก็เป็น เป็น damage กลุ่มระยะไกล เขาเขียนมาอย่างนี้นะ ก็จะเป็นนักเวทนั่นแหละฮะ นี่ก็เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนทรงผมได้เหมือนเดิม ถัดมาครับผมมือธนูพูดวิเศษก็นักธนูนั่นเอง คือทุกตัวเนี่ยจะมี skill และความสามารถต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงนะฮะ แล้วก็นักบวชศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นสาย heal นั่นเอง แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวก็มี damage อยู่นะฮะ นักฆ่าเงามืดครับผมเป็น assassin เท่ไหมฮะ เราหมุนตัวดูได้ อ่าลืมบอกไปพวกนักบวชเนี่ยมีสองเพศนะครับผมเพศชายเพศหญิง นักธนูก็เช่นกันนะ แต่ตัวที่เหลือเนี่ย จะยังไม่มานะ และตัวสุดท้ายครับ อัศวินกุหลาบ นี่ อ่ามีดอกบอลด้วยครับผม ผิวเชียร์ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันละกันผมเล่นไอตัว นักบวชศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะฮะ เลเวลค่อนข้างสูงแล้วเพื่อจะได้เปิดระบบทั้งหมด เดี๋ยวเราก็ login เข้าไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ก็ login เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ดูตัวผมเป็นไง เป็นนักบวชที่มาพร้อมกับปีกสวยงามครับ แล้วก็ชุดครบครันเลย ซึ่งเกมเนี้ยมันสามารถแต่งตัวใส่ปงใส่ปีกได้นะครับ ก็มีทั้งคอสตรง costume อะไร เดี๋ยวเรามาดูเมนูคำสั่งคร่าวๆกันก่อนแล้วกัน เริ่มจากในหน้านี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆเกมแนวแบบว่าเดิน quest ที่แบบว่ามีระบบ auto นี่ครับ quest ด้านนี้ เราสามารถกดติ๊กให้มันวิ่งไปได้นะครับ นี่มันก็จะวิ่งไป auto เอง และแถมมีการขี่สัตว์ด้วยเว้ยเห็นไหม นี่ระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมเลือกเป็นแกะไว้ แต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวสัตว์ขี่เนี่ยก็ไปปลดล็อกเอานะฮะ แต่มีแบ่งเป็นสัตว์รบเอาไว้ช่วยสู้ แล้วก็สัตว์ขี่นี่ เสือขาวพรมวิเศษ surfboard ไอติมอะไรอย่างงี้นะ นี่เดี๋ยวเราเลือกใช้นี้ดีกว่า ปึ๊บ คราวนี้เราก็กลายเป็นขี่เสือ โอ้โห ตัวเบลเลอร์อย่างเท่ นี่เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีก ขี่เป็นพรมแล้วกันพรม ปั๊บ ไอ้ยะ เป็นไง มันจะอันใหญ่รกๆหน่อยนะฮะ ผมว่าขี่เสือหรือว่าขี่แกะน่าจะน่ารักที่สุดแล้วล่ะ เราขี่เสือแล้วกัน ขี่ให้เด็กเขาดูนะ ตัวมันเริ่มเลย อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะล้นจอไปนะเพื่อน คืนค่ากล้องก่อนนะ ซูมออกมาก่อน นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เมนูด้านบนครับ เยอะแยะมากมายเลยเกมนี้ แต่ว่าเมนูหลักๆก็คือตรงเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีระบบ skill กระเป๋า กระเป๋าก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ใส่ไอเทมชุดเกราะต่างๆครับ แล้วก็มีหินจิตดาว ก็อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ rune ที่ใส่เพิ่มค่าสถานะให้กับอาวุธชุดเกราะของเรานะครับผม หาชิ้นส่วนมาใส่เพิ่ม แล้วก็มีหินวิเศษให้เราอัปเกรด ก็ต้องไปหาเก็บไอ้แต้ม skill หินวิเศษนะฮะ เพิ่มค่าสถานะอะไรพวกนี้ แล้วก็มีคลัง มีตัวละคร นี่ครับตัวละครที่ผมบอก ถ้าเราเลือกเล่นตัวไหนเป็นหัวหน้าแล้ว ตัวอื่นมันจะเขียนว่ายังไม่ปลดล็อกใช่ไหม แต่เราสามารถปลดล็อกเขาได้โดยการกดตรงชีวประวัติครับ แล้วก็กดไป ตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะให้เราไปทำ quest ซึ่งผมกดไปแล้ว มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้นะ เดี๋ยวลองเลื่อนให้ดูว่า quest มันอยู่ไหนเอ่ย มันจะขึ้นว่า quest ชีวประวัตินะ เหมือนกับว่าเราต้องไปทำความรู้จักของตัวนั้นๆก่อน แล้วเราถึงจะ โอ้โห ตอนนี้ quest เยอะมาก นี่ครับชีวประวัติของนักธนูหลงทาง เราก็วิ่งไปทำ มันก็จะค่อนข้างยาวหน่อย แล้วก็ต้องเลเวลสูงพอสมควรด้วยนะ เพราะฉะนั้นมาถึงก็อยากเล่นตัวอะไรเลือกเล่นไปก่อน อ่า นี่เขาก็เนี่ย
The Holy Light,
auto
the shining sun,
เขาเห็นนัก ธนูมีหูยาวๆ
and the winds of freedom greet you each and every day.
แล้วเรา ก็กด วาร์ปไปฮะ อะไรแบบนี้ นี่คือระบบการทำ quest นะฮะ นี่อันนี้เข้ามาในฉากที่แบบว่า กว้างใหญ่ จะเห็นว่าตัวเกมเนี่ย ภาพสวยเนียนกริบเลยนะ โอ้ มีภารกิจด้วย ได้รับรางวัล นี่ครับ คุยกับต้องมาเต้น เต้นโชว์ก่อน เป็น quest ภารกิจที่ต้องเต้นนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับไปสนทนา นี่ เดี๋ยวเรามาลอง skill ให้ดูแล้วกัน สำหรับนักธนู เอ้ย สำหรับไอตัวนักบวชนะครับ ก็จะมีทั้งพวก skill heal และ skill โจมตี อันนี้โจมตีเดียว อันนี้กลางวงแหวนเวทบอ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้กดตีธรรมดา นี่ skill ชุบ แล้วก็มี skill heal นะครับ พวกนี้จะส่วนใหญ่จะมี skill เพลงทำนองธรรมชาติ อันนี้ถ้าเราเล่นเป็นปาร์ตี้นะครับ เล่นกับเพื่อนเนี่ย มันก็จะเหมือนแดนเซอร์เต้น ปัก ปักวอร์ดไว้แล้ว บอเดินเข้ามาดิ นักบวชนี่เหมาะสำหรับสาย sup นะครับผม นี่นี่นี่ดู นี่ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมจะมีเหมือนสัตว์เลี้ยงวิ่งตามอยู่เป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดนะครับ มันก็คือตรงพูดนั่นเอง ตอนนี้ผมเอาเขาออกรบ อ่า เพราะว่าเขาเป็นเพชรที่ขั้นสูงกว่า แล้วก็จะมีแบบหายากตัวอื่นด้วย เอาอยากได้ตัวไหนออกไปก็กดให้มันติดตามนะครับผม แล้วเราก็จะได้ skill ช่วยเหลือเข้ามาด้วย อย่างเช่นอันนี้ หุ่นเชิดเราจับล็อกไว้ให้เราตีนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ แล้วก็มันจะมี skill ของตัวที่สองครับ เป็นต้นไม้เอาไว้ มาช่วยตีนะฮะ มันจะเอา skill ของสัตว์ภูตมาได้สองตัวนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้สัตว์ตัวไหนมันสามารถจับได้ทุกตัว ก็สังเกตตัวที่มันมีสัญลักษณ์อันนี้บนหัวนะฮะ นี่กดปุ๊บ เขาบอกว่ามันไม่ได้จับได้ง่ายๆ ถ้าโชคดีก็จับติด แต่ถ้ามันล้มเหลวต่อเนื่องกันหลายๆครั้งเนี่ย มันจะมีจำกัดอยู่ว่าแบบเอออีกสิบแปดครั้งจับได้นะ เนี่ยฮะ แต่ว่าตอนนี้โซ่ภูตเราหมด เราต้องไปหาซื้อได้นะครับ ซื้อได้จากมอ โห ราคาสามหมื่น เอ้ย สามร้อย เดี๋ยวเราลองซื้อมาจับดูว่าจะติดหรือเปล่าอันนึงนะ ลงทุนหน่อย นะ ถ้าไม่ติดก็ช่างมันนะ ชุบ กดจับกุ้ม น่าเสียดายจับพูดไม่ได้ แต่ว่าได้เป็นชิ้นส่วนมา ก็คือมันจะมาอยู่ในกระเป๋าเรานะ จะเป็นเหมือนพวกชิ้นส่วนแบบอย่างเงี้ย ต้องครบกี่อันแล้วเราถึงจะเอาไปแลกได้นะ แต่บางตัวถ้าได้มามันก็จะเป็นไข่ แล้วเราก็กดตรงที่ไข่สัตว์เอาไปฟักได้ ตอนเนี้ยเต็มไปหมดแล้วฮะ <laughs> พูดเปลวไฟกับแมลงอัศวิน เอามาอีกก็เก็บไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าใส่ไปเต็มแล้ว แล้วก็จะมีพวกสัตว์ฟาร์ม สัตว์ขี่เมื่อกี้ก็ก็เล่นไปแล้ว อ่า นี่ก็คือเรื่องสัตว์พูดนะฮะ ต่อมาครับผม เดี๋ยวเราจะไปผจญภัย ก็นอกจากสู้ตามด่านนี้แล้ว เราสามารถลงดันได้ จะมีภารกิจเยอะแยะไปหมดเลยฮะ ทั้งภารกิจโลก ตกปลา อารีนา อยู่ในนี้หมดเลย บางอันก็จะทำได้แบบมีจำกัดจำนวนครั้งนะครับผม นี่เดี๋ยวเราลง dungeon team ไปไปไป นี่มีถ้ำไอ้น้อไอ้น้ำทุยรังผ่าแมลงรังสัตว์ทะเลนะครับ เขาก็จะมี คะแนนบอกอยู่ว่า แต้มเราต้องเท่าไหร่ถึงจะลงได้นะ เพราะว่ามันไม่ง่าย เนี่ยมีเลเวลบอก มีรายละเอียดบอกว่าเป็นดันแบบไหน เดี๋ยวเราลองไปดันแมลงแล้วกันนะ รังผ่าแมลง ก็จะลงเลยมันไม่ได้ง่าย เราก็ต้องสร้างทีมก่อน สร้างทีมเนี่ยจะชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้ หรือว่าจะรับสมัครทหารรับจ้างก็คือ เอ็น พี ซี นั่นเองครับผม พอได้แล้วเราก็ไป มันจะวาร์ปไปให้เราเองเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราวาร์ปไปรังแมลงบ้างครับผม ไปดูกันว่าในดันจะเป็นอย่างไร เกมนี้คอนเทนต์เยอะมาก นี่ครับ ขี่เสือวิ่งไปครับลูกพ่อ เนี่ยสัตว์ทุกตัวมันสามารถจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงเราได้ครับ อ่า พอมาถึงรังผ่านแมลง รังเผ่าแมลงไม่ใช่ผ่านแมลง พอเราตั้งทีมไว้แล้ว เมื่อกี้เรามีนี่แล้วเราก็กดเข้าสู่ดันเจียนได้เลยครับผม มาไปล่ากันไปล่ากัน ล่าแมลง พอลงดันก็ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็ลูกทีมเรา เราก็วิ่งไป โอ้ยแมลงเต็มเลย เราสามารถ auto ได้นะครับ นี่มีระบบ auto อยู่ การ auto เกมนี้สามารถตั้งค่าได้ว่าถ้า เอช พี ต่ำกว่าก็จะใช้ของได้ เหมือนกันครับ นี่เห็นไหม เราเป็นเหมือนพระคอยซับ กลาง Sanctuary และยิว แล้วก็ค่อยๆตี นี่ผมดันเอา skill ซับมาซะเยอะเลยนะ แล้วตอนนี้ mana ใกล้หมดครับ เดี๋ยวเรากิน สลัดช่วย นี่ฮะกินสลัดไป อ่า แล้วก็ในเรื่องของ skill นะครับ มันมีเยอะกว่านี้ เราสามารถสลับสับเปลี่ยน skill ได้ตลอดเวลาเลย นี่ครับผมเอาอะไรลงไว้เนี่ย อันนี้อุทิศคำอธิษฐาน สวมใส่ได้นะ อันนี้เราใส่ skill แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ เพราะว่าพวกนี้มันใช้ เอ็ม พี เยอะ อันนี้เราก็ auto รังไข่แมลงครับ ตีไข่ไป นะ ลุยลุยลุย ตอนนี้ก็ เห็นบอสไหมฮะเพื่อนๆ นางพญาซาร่า ชนิดน้ำสำหรับเด็ก ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ มานาหมดนะเพื่อนๆ โอเคครับผม ตอนนี้นางพญาก็ใกล้จะเสียชีวิตแล้ว เลือดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาก็จะเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งนาทีนะ น่าจะทัน เราอัดเข้าไปรัวๆฮะ จริงๆถ้าเราใกล้ตายเราสามารถใช้ยาได้นะ โอ้นี่เรียบร้อยฮะ ตายพอดี นางพญา แล้วเราก็จะได้นี่เกราะโลหะ ได้ของอะไรมาเต็มเลยจากดันเจียนนี้นะครับผม ทำ quest เสร็จก็ออกมา เรียบร้อย นี่ก็เป็น dungeon นะฮะ นอกจากนี้ก็มี dungeon เยอะแยะเลย ระบบ arena เกมนี้ก็ดวลกับผู้เล่นคนอื่นได้ครับผม เพื่อไต่ rank ขึ้นไปเอาของรางวัลนะครับผม มาดูอันดับ แล้วก็จะได้แต้มเกียรติยศเอามาแลกของได้นะ ดวลใครดี นี่แล้วกัน การ พี วี พี ก็สามารถควบคุมเองได้เลยนะ หรือจะ auto ก็ได้ รอเวลา สาม สอง หนึ่ง Fighting วิ่งออกไป อุ๊ย เราไม่มี mana สวยแล้วเพื่อนๆ สวยแล้วฮะ เกมนี้ไม่ยอมรีให้ด้วย กินพุดดิ้งได้ไหม เอาบวกแล้ว นี่พอเราใกล้ตายเราก็ sing a song ร้องเพลงฮิวหน่อย เอาล็อกไว้หน่อยเพื่อน นี่ไงเจอตุ๊กตาล็อกเป้าแล้ว นี่ไง อืม นี่เราสู้กับเลเวลยี่สิบกว่าอย่างสูสี ทั้งที่เราเลเวลห้าสิบนะครับเพื่อนๆ <laughs> ยิงมัน Holy Light Holy Light Holy Light ยิง Holy Light ไป เรียบร้อยครับผม อันดับเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะ อย่างเดือด ก่อนเข้ามาก็เตรียมตัวค่าพลังงานค่า เอ็ม พี ให้พร้อมแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นจะเข้ามาเป็นแบบนี้นะ มา ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ ตกปลา เดี๋ยวเราลองไปลองตกปลากันดูไปที่ไหนดี จุดตกปลาตรงนี้นะฮะ เกมนี้แบบว่ามีทุกอย่างให้คุณเลือกทำ ไม่ใช่แค่ตกปลานะ เดี๋ยวต่อจากตกปลาเนี่ย เดี๋ยวพาไปทำฟาร์มต่อฮะ เราจะมีฟาร์มของเรา หมู่เกาะ Seed Island ส่วนตัวนะ เดี๋ยวเราวิ่งไป แต่ว่าการจะตกปลาได้เราก็ต้องมีอุปกรณ์ตกปลาก่อนนะเพื่อนๆ นี่ อุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ตกไป นี่ไงกดเข้าสีเขียวปุ๊บ ได้แล้ว ชิ้นส่วนหน้าปกนายเดี๋ยวก่อนตกปลาไม่ได้เอาขยะนะเพื่อน นี่ไงล่ะ ได้แล้ว โอ้ยปลาฉลาม สุดยอดนะ เราก็จะได้ปลาฉลามมาอยู่ในคอลเลกชัน ก็จะอยู่ในกระเป๋านะฮะ ไม่รู้เอาไปขายหรือเอาไปทำอะไร ประมาณนี้ ต่อมาครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันที่เกาะเมล็ดของเราหรือว่า Seed Island นะฮะ อ่า และสำหรับเกาะ Seed Island เนี่ยนะครับ ก็เป็นพื้นที่สำหรับคนที่แบบฟาร์มเบื่อๆ อยากจะมาตกแต่งบ้านทำฟาร์มชิลๆนะครับ ก็กดเข้ามาที่เกาะเมล็ดปุ๊บ ก็จะเป็นบ้านของเราเลย ฟาร์มพื้นที่กว่า แปดร้อย ตารางวา <laughs> ให้เราจัดแต่งเองครับ มีไก่ มีวัว แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมขี่สัตว์ก่อน จะได้วิ่งเร็วขึ้นนะ มีบ้านเคลื่อนที่ แล้วก็มีแครอทที่เป็นอาหาร นี่ หาป้าย หาดอกไม้ หาน้ำพุรวมไปถึงชิงช้าอะไรต่างๆนานานี่เราสามารถหาได้จากตรงร้านค้าเมล็ดนี่เลยนะครับผม นี่สามารถมาซื้อได้มีทั้งแบบขายเป็นเงินเป็นทองหรือว่าเป็นเพชรก็ได้ นี่ แล้วพอเราได้มาแล้วครับบางอันมันจะเป็นแบบภาพใช่ไหมสมมติอันนี้ผมลองซื้อแบบภาพมาให้เพื่อนๆดูนะ หนึ่งอัน ถ้าเราอยากจะวางสะพานสายรุ้งอีกนะครับเราก็กดเข้าไปที่ Decoration ครับตรงจัดวาง จะมีสามรูปแบบนะครับเป็นแบบ บ่อน้ำนี่ อันนี้เป็นสะพานเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ก่อนครับผมโดยหาวัตถุดิบมาให้พร้อมแล้วกดจัดทำได้เลย นี่เราก็จะมีสะพานลูกกวาดแล้วเราสามารถจัดวางได้เลย นี่เอามาวางต่อเนื่องอย่างนี้ก็ได้นะเป็นแบบสะพานตรงเข้าไปเลย พอวางเสร็จแล้วก็เรียบร้อยฮะ แต่ถ้าเราอยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดวางใหม่ เนี่ยเราก็สามารถหมุนได้ว่าจะเอามุมไหนนะ หรืออันไหนที่ไม่เอาก็เก็บใส่กระเป๋าไป ประมาณนี้ฮะ มาเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มกันก่อนตรงนี้ผมปลูกข้าวเอาไว้สามารถกดแตะแล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะ ใช้เคียวแล้วก็ลากไปเลยปุ๊บเห็นไหมเราจะได้ข้าวสาลี เก็บเกี่ยวมาครับ ข้าวสาลีเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้นะฮะ สำหรับไก่ตรงนี้ เราสามารถเก็บไข่ได้นะครับก็เอาตะกร้ามาลากใส่เลยพอเราเก็บปุ๊บ เจ้าไก่กับพวกนี้มันจะนอนตายเหมือนแบบว่าโอ้ยข้าได้ไข่ไปหมดตัวแล้ววิธีที่เราจะให้มันฟื้นขึ้นมาก็เอาอาหารให้มันครับเอาข้าวลากใส่ นี่แล้วหลังจากนี้ก็รอประมาณหนึ่งนาทีเขาก็ประมาณสองนาทีเขาก็จะผลิตไข่ไก่ให้เราได้อีกนะ เจ้าวัวนี้ก็เช่นกันครับผม มาขอรีดนมหน่อยนะ อ๋อรีดนม การทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ได้แค่ทรัพยากรนะครับมันจะได้ค่าเลเวลเกาะด้วยซึ่งพอเลเวลเกาะเยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถ เลี้ยงตัวอะไรเพิ่มได้อีกอันนี้เป็นเล้าหมูครับต้องรอเกาะเลเวลแปดจริงๆผมมีหมูเตรียมพร้อมแล้วนะเนี่ย เนี่ยรอหมูรอ standby แล้วนะครับผมจะจัดวางซะหน่อย เฮ้ยวางตรงนี้ได้เลยเหรอเพื่อนเข้าไปในเล้าได้ไหมเข้าไปในเล้าไม่ได้นะ ให้หมูออกมาวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกัน นี่ <laughs> แล้วก็จะมีสัตว์พูดของเราต่างๆก็จะวนวิ่งอยู่ในเกาะหมดเลยนะฮะเห็นไหมนี่ตุ๊กตาหุ่นเชิดอัศวินแมลง แล้วพวกร้านค้าพวกนี้นะครับผมมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเมื่อเราเลเวลถึงอย่างนี้เราปลดล็อกร้านขนมปังได้ครับผม ร้านขนมปังถ้าจะทำขนมปังก็ต้องใช้ข้าวสาลีสองอัน เห็นไหม เราก็จะได้พวกทรัพยากรก็จะอยู่ในคลังเสบียงพวกนี้ครับก็เอาไว้ต่อยอดปลูกผักขายของเพราะว่าจะมีคนมาออเดอร์นะครับผมเพื่อทำให้เกาะเรา level up ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเราก็ไปเนี่ยขายแค่ปลูกข้าว ให้ครบหกอันแล้วก็ส่งออเดอร์นะครับผม นี่ก็คือเกาะเมล็ดนั่นเอง นี่ สามารถวิ่งออกไปด้านข้างได้นะครับมีชายหาดอยู่ หาดสวยสวยงามครับผม วิ่งเล่นได้ ประมาณนี้เลยสำหรับเกาะ Seed Island ถ้าเราออกก็ออกไปสู่หน้าหลักของเรานะครับ ที่เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนก็ไปสู่ตรงนั้น ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกม Light of Thel นะครับผม Glory of Cepheus นะฮะ ใครที่ชอบเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาพสวยๆ มีคอนเทนต์ได้ทำเยอะแยะ ลองโหลดมาเล่นดูครับผม มีทั้ง Android และ iOS เลย นะฮะ นี่ตัวละครก็น่ารักสุดๆเลยฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน นี่ก็ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ